This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านวันนี้นะครับวันนี้ยังคุยถึงเรื่องของการบินนะครับบ้านเราเองมีสนามบินนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินท้องถิ่นก็ดีสนามบิน international เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่กระนั้นก็ตามแต่ก็มีแผนการในการที่จะสร้างสนามบินเพิ่มเติมขึ้นคำถามก็คือว่าเอ๊ะปกติแล้วในการที่จะคิดว่าเราจะสร้างสนามบินที่ไหนและอย่างไรหลักคิดมันมาเป็นอย่างไรกันบ้างเราจะได้รู้นะครับหลักคิดว่าจะเดินหน้าอย่างไรมองในเลนส์ของคนที่จะมาใช้บริการนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างพูดคุยประเด็นนี้กันกับหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับดรนวทัศน์ ก้องสมุทรอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทย์ครับ
อาจารย์นวทัศน์เริ่มต้นก่อนเลยตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรากำลังมีสนามบินที่กำลังพัฒนาอยู่นี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มีกี่แห่งและมีแผนการจะเปิดเท่าไหร่ผมได้ยินนะฮะถ้าเป็นข่าวใหญ่ก็คืออู่ตะเภาซึ่งเป็นส่วนของ อี อี ซี
ครับ
อู่ตะเภานี่คือหนึ่งในนั้นหลังจากนั้นยังมีอีกฮะที่จะสร้างใหม่
จริงๆต้องเรียนคุณวิทย์ครับว่าอย่างอู่ตะเภาเองเราอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นสนามบินใหม่ มันคือโครงการขยายขีดความสามารถของสนามบินเดิม
อ่า อ๋อ
ในส่วนที่เป็นสนามบินสร้างใหม่ที่เรียกว่าเป็น Greenfield Airport คือเริ่มจาก
อืมคือยังไม่ได้สร้างเลย
ยังไม่ได้สร้างเลยเนี่ย
เริ่มจากพื้นราบเนี่ยนะ
ใช่ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยโครงการมีทั้งหมด แปด โครงการ
ฮะ
เป็นของททสองโครงการก็คือสนามบินล้านนาที่จะมาช่วยทางเชียงใหม่ แล้วก็สนามบินอันดามันที่จะมาช่วยทางภูเก็ตนะครับ
อืมอืม
ในขณะที่อีกอีกอีกหน่วยหนึ่งก็คือกรมท่าอากาศยาน ก็มีแผนที่กำลังศึกษาอยู่อีก หก แห่ง อยู่ในภาคเหนือคือพะเยาหนึ่งแห่ง
อืม
อีสานสามแห่งก็มีมุกดาหาร บึงกาฬกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ภาคใต้อีกสองแห่งก็คือสตูลแล้วก็พัทลุง
อ่า
ครับก็เนี่ยทั้งประเทศที่เป็นแบบ Greenfield เลยที่กำลังศึกษากันเนี่ยก็มีรวมแล้วก็แปดแห่ง
ครับอาจารย์ครับในการสร้างสนามบินเงินไม่ถูกแน่นอนว่าถ้าคมนาคมเนี่ยไปถึงทุกที่ได้ก็จะดีนะครับแต่ทีนี้บางที่อาจจะบอกว่าเอ๊ะมาแล้วเนี่ยในเชิงพาณิชย์คุ้มค่าการลงทุนมากน้อยขนาดไหน
ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
โดยปกติแล้วหลักคิดในการที่จะสร้างสนามบินให้ทันต่อความต้องการ
ครับ
และท้ายที่สุดเป็นสนามบินที่ตอบโจทย์ก็คือลงทุนแล้วเนี่ยได้ผลตอบแทนมันจะเป็นในรูปเงินตราก็ดีในเรื่องการเชื่อมโยงก็ดีเนี่ยหลักการเขาเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ครับ จริงๆต้องเรียนวิทย์ว่าสนามบินเนี่ยต่างกับถนนเนาะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าถนนเนี่ยคือมันคือโครงสร้างพื้นฐานที่ใครๆก็เข้าถึงได้
อืมอืม
ใครๆก็มีโอกาสได้ใช้ถนนอย่างน้อยก็เดิน
ครับ
อย่างน้อยก็ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์
อืมอืมอืม
แต่ว่าสนามบินเนี่ยมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ผู้ที่ได้ใช้จะต้องไปใช้บริการอากาศยานที่ให้บริการที่นั่น
ซื้อตั๋วเครื่องบินอะว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ครับหรืออาจจะเป็นไม่ใช่กรณีขนส่งเชิงพาณิชย์เนี่ยคือเครื่องบินส่วนตัวซึ่งก็กลุ่มกลุ่มกลุ่มคนก็จะเล็กมากเนาะ
อ่าครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราพอเราพูดถึงสนามบินพาณิชย์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึง airline
อืม
จะไปบินที่นั่น ความคุ้มค่ามันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมันมี demand อันนี้ก็ชัดเจนที่สุด
โอเค
demand ของการเดินทางทางอากาศซึ่งถามว่าคนทุกที่ในประเทศไทย เราเชื่อว่าทุกจังหวัดมี demand หมด
อืม
เพียงแต่ว่าปริมาณของ demand demand จะมีสองลักษณะนะครับ กรณีที่เป็นเขาเรียกความต้องการในการเดินทางเข้าออกพื้นที่เนี่ยก็คือเป็น originating demand คือคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นจะเป็นคนที่เกิดที่นั่น หรือคนที่ย้ายถิ่นฐานไปทำงานก็แล้วแต่
อืม
กับอีกอันหนึ่งคือ demand ของการไป สู่ที่นั่นในรูปแบบของการเป็น destination
อืมอืม
คือคนต่างถิ่นไปใช้บริการนี้นะ
ครับ
สองอันบวกกันก็คือ demand ของการใช้บริการสนามบิน
อืมอืม
ทีนี้โดยปกติเนี่ยพื้นฐานสุดเนี่ยมันต้องมีการศึกษาตลาด ว่าพื้นที่นั้นๆ จังหวัดนั้นๆเนี่ย ใกล้ๆมีสนามบินอยู่แล้วหรือเปล่า โดยทั่วไปเราจะไม่มักจะไม่สร้างสนามบินที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กันเกิน หกสิบ การเข้าถึงคือประมาณ หกสิบ นาทีเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่ง ถ้า demand มันไม่มากพอ เพราะมันมีโอกาสที่จะเจ๊งทั้งคู่ผมพูดง่ายอย่างนั้น
อืมโอเค
แต่ถ้ามันเกินกว่านั้นอ่ะต้องก็ต้องดูแล้วว่าทั้ง originating แล้วก็ destinating demand ตรงนั้นเนี่ยนะครับมันจะเพียงพอภาษาอาจจะวิชาการหนึ่งก็เรียกเขาเรียกผมเรียกเป็นภาษาไทยว่า P D E W จริงๆมันคือ P D E W P D E W คืออะไร passenger daily each way P D E W
อ่า
เขาก็ต้องมีการสำรวจนะครับว่าผู้โดยสารที่ใช้บริการสายการบินในที่ถ้าจะมีสนามบินแห่งนั้นเนี่ยครับมันมีปริมาณสักกี่คนในแต่ละขา รวมกันแล้วไปกลับอย่างน้อยที่สุด ถ้าจะมีสนามบินและมีเที่ยวบินที่ใครๆ คนแถวนั้นอยากมาใช้ก็ควรจะมีอย่างน้อยวันละหนึ่งหมายถึงว่าหนึ่งเที่ยวบินไปกลับเป็นอย่างน้อยอันนี้คือเป็นอย่างน้อยใช่
อ่าโอเคอย่างเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย
กรณีเป็นเส้นทางภายในประเทศนะครับแต่ว่าเส้นทางต่างประเทศเขาก็บอกว่าเริ่มต้นก็อาจจะประมาณ
อืมอืม
สาม เที่ยวบิน
อืมอย่างเป็นอย่างน้อย
ต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวตัวเนี่ยมันต้องถูกวิเคราะห์ออกมาก่อน แล้วก็เป็นการวิเคราะห์อย่างรอบด้านใช้ใช้สมมติฐานที่มันสมเหตุสมผล
อ๋อ
เพื่อที่จะบอกว่าอ่ะมันมีความต้องการ หลังจากนั้นจะเป็นเรื่องทางเทคนิคแล้วครับคุณวิทย์ตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง
อืมอืม
เองเวลาเครื่องขึ้นเครื่องลงในแง่ air space ห้วงอากาศเนี่ยวงจรการบินมันสามารถบินได้จริงไหมไม่ใช่บินแล้วไปล้ำเข้าในเขตอธิปไตยเพื่อนบ้านอย่างนี้เป็นต้นกรณีสนามบินที่อยู่ในเขตชายแดนนี้นะครับสองก็คือการเข้าถึงของพี่น้องประชาชน
อ๋อ ครับ
จะสามมีถนนมีระบบรถมีระบบราง เพื่อจะเข้าไปใช้สนามบินแห่งนี้ หรือถ้ามันไม่มีมันต้องการการลงทุนมากน้อยแค่ไหน ในการเลือกทำเลที่ตั้งแต่ละที่เพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยคือเรื่อง demand แล้วก็เรื่องทางเทคนิคก็คือเรื่องของพื้นที่
อืม
พื้นที่ที่มีความชันมากเกินไปต้นทุนในการก็เรียก cut and fill ต้องมาตัดเขาตัดเนินพวกนี้บางทีมันก็สูงมาก อันนี้ก็จะก็จะเป็นการหาทำเลที่ตั้งละ
อืม ครับ
ถ้ามีทำเลที่เหมาะสม มี demand ที่เหมาะสม มีแผนการลงทุนที่เหมาะสม เช่นจากการ survey แล้วสมมติเราบอกว่า ห้า ปีแรก ผู้โดยสารจะไม่เกิน สามหมื่น คนต่อปี ขนาดของสนามบินรูปแบบของ pavement อาคารผู้โดยสารทุกอย่างมันก็ควรจะออกแบบให้สอดคล้องกับปริมาณการลงทุนที่จะตอบสนอง demand เหล่านั้นเนี่ยครับมันก็มันก็จะทยอยค่อยๆคลี่ไปจากแผนการลงทุนปั๊บแล้วก็จะมีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางโครงการมิติอื่นๆด้วยเรื่องความปลอดภัยเรื่อง finance เรื่องอะไรพวกนี้นะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะออกมาเป็นผลสรุปว่าเฮ้ยเราควรจะสร้างหรือไม่สร้าง
อืมอืม
ครับ
ที่ที่ผมว่าที่เราคุยกันเพราะว่าบางครั้งสมมติจะมีการสร้างสนามบินโดยเฉพาะยิ่งเลยในเมืองรองนะครับ
อ่าใช่
ทำเสร็จปั๊บด้านหนึ่งคือ connectivity เชื่อมโยงได้แต่ด้านถ้าเกิดว่าเกิดมาแล้วเป็นสนามบินร้าง
ครับ อืม
อันนี้ไม่ดีแน่นอน
ใช่
หลักคิดที่ว่าจะสร้างความสมดุลอาจารย์ได้บอกไประดับหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เนี่ย ข้อห่วงกังวลที่เราควรที่มาพูดคุยกันอาจารย์
อืม
สมมุติว่าเรามองปั๊บเราได้ยินว่ามีข่าวเราเราโดยปกติกระบวนการในการตัดสินใจเนี่ยใครใครเป็นคนร่วมตัดสินใจครับว่าจะสร้างไม่สร้างความคุ้นทุนเป็นอย่างไรใครเป็นผู้ชี้ขาดอะไรไงครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 จริงๆถ้าเป็นสเกลระดับของสนามบินเนี่ยนะครับคือพื้นฐานที่สุดก็คือต้นต้นของหน่วยงานเช่นกรณีสนามบินของกรมท่าอากาศยานก็ต้องเป็นระดับ
ต้นเรื่อง
ระดับกรมหรืออธิบดีที่ต้องทำการตัดสินใจเบื้องต้นถ้าเป็นกรณีของทอทก็ต้องเป็นเรื่องของบอร์ดเป็นเรื่องผู้บริหารแล้วก็ส่งเข้ามาที่กระทรวงคมนาคม
อ๋ออธิบดีอ่า อืม อ่าอ่าครับ
จากกระทรวงคมนาคมถ้ารัฐมนตรีเจ้ากระทรวงหรือรัฐมนตรีดูแลเห็นว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์
อืมอืม
สเกลระดับนี้เนี่ยก่อนจะเข้าครม.ถ้าผมจำไม่ผิดต้องเข้าสภาพัฒน์ก่อน
อ๋อ
สภาพัฒน์ก็จะเป็นคนกลั่นกรองโครงการเหล่านี้อีกที
โอเคครับ อืมอืม
ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแล้วก็ถึงจะให้การเห็นชอบโดยคณะรัฐมนตรีถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆยิ่งกรณีเป็น
ครับ อืมอืม
Greenfield เนี่ยนะครับเชื่อว่าก็ต้องก็ต้องเข้าครม.นี่คือกระบวนการในการในการอนุมัติครับ
ครับอาจารย์เราเคยมีไหมคือคิดกันมาแทบตายซึ่งบ้านเราจะเป็นเยอะเนาะ
ครับ
คิดกันมาแทบตายจำเป็นปรากฏว่ากลายเป็นสิ่งปลูกสร้างทิ้งร้าง ใช้งบประมาณไปละ
จริงๆอืม ใช่
แต่ว่าไม่ได้ถูกใช้อย่างคุ้มค่าซึ่งเราเห็นบ่อยมากอันนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ก็ต้องถามอาจารย์ครับว่า
ครับ ครับ ครับ
มันเราเรามัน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 จะต้องป้องกันเพราะแล้วแล้วมันเคยมีตัวอย่างแบบนี้ไหมครับ
จริงๆตัวอย่างเราเห็นได้ชัดและจริงๆตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ออกมาเป็นช่วงๆที่เราเรียกว่าสนามบินร้างสนามสนามบินเอาไว้เลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้เช่นนะครับจริงๆสนามบินล่าสุดที่เราเพิ่งสร้างแล้วก็ไม่มีเที่ยวบินบริการเลยก็คือสนามบินเบตงซึ่งก็คือว่าเป็นการลงทุนที่มากพอสมควรแล้วก็ดูเหมือนกับมีความจำเป็นครับ
โอ้ เท่าเท่าขอขออนุญาตถามอาจารย์เท่าไหร่ครับอาจารย์
ออกก็น่าจะเป็นหลักผมตัวเลขผมไม่ไม่ไม่ได้แต่ระดับพันแน่นอนระดับพันล้านแน่นอน
เป็นหลักพัน เอ้เบตงฟังฟังฟังดูแล้ว
นะครับ ฟังดูก็น่าจะจะเป็นใช่ใช่
ใช่อาจารย์ จำจำได้ว่ามีไปเปิดด้วย
ครับและช่วง
แล้วแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์คือก่อนหน้าเขาไม่ได้ทำ research หรือทำแล้วมันผิดคาดหรือมันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
ถ้าคุณวิทย์ ไปขอดูเอกสารนี้ในแต่ภาคต่างภาครัฐนะครับทุกโครงการมีการทำการศึกษาเรื่องตลาดหมด แต่แต่ละโครงการก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันแล้วก็จะได้มาซึ่งตัวเลข
โอเค อืม
ที่มี demand ไอ พี ดีลที่ผมเกริ่นเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
มี demand หมดเราจะเห็นว่ามี demand หมดจริงเบตงช่วงแรกเองตอนถ้าเราจำได้ตอนที่นกแอร์ยังบินแต่อยู่ภายใต้โครงการที่ subsidize โดยการท่องเที่ยวทำให้ตั๋วมันไม่แพงมากเนี่ยก็มีจำนวนผู้โดยสารพอสมควรเนี่ยครับเป็นเป็นกลไกหนึ่งที่อยากเรียนคุณวิทย์ว่าเราเนี่ยเน้นแต่เรื่องของการพัฒนาสนามบินใหม่โครงการใหม่
ครับ
แต่เราไม่เคยดูกลไกส่งเสริมเรื่องพวกนี้เลยสนามบินที่มีผู้โดยสารต่ำกว่าแสนคนเนี่ยนะครับในประเทศทั่วๆไปเขาจะมีกลไกในการในการอุดหนุนราคาตั๋วเครื่องบิน ซึ่งกรณีกรมท่าอากาศยานเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราไปดูงบประมาณกรมท่าเนี่ยเขามีปีหนึ่ง ห้าพัน หกพัน ล้านเนี่ยถ้าเขากันมาเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณวิทย์ประมาณห้าร้อยล้านเนี่ย
อ่าฮะ
จะทำให้สนามบินที่เมื่อกี้คุณวิทย์ตั้งคำถามเนี่ยจริงๆเรามีเบตงเรามีเพชรบูรณ์ตอนนี้ล่าสุดแพร่เพชรบูรณ์ซึ่งสนามบินที่ดีมากนะครับระบบเครื่องช่วยอะไรก็ดีมากเรามีแพร่ซึ่งพอทันทีที่นกแอร์เขาคืนเครื่องใบพัดไปก็ไม่มีเที่ยวบินอย่างเงี้ยเป็นต้นคือเรามีสนามบินลักษณะแบบนี้ประมาณ
เพชรบูรณ์โอ้เหรอฮะ อ๋อ
สี่ถึงห้า แห่งในในประเทศไทยที่ที่สร้างมาแล้วแล้วไม่มีผู้ให้บริการ หลายเรื่องเป็นเรื่องเพราะเราดูไม่ครบ เราขาดมองระบบในการเขาเรียกในการอุดหนุนเส้นทางบิน ซึ่งไม่ได้เอาเงินมาจากภาษี หมายถึงไม่จำเป็นต้องจากภาษีก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเอาเงินมาจากที่เราเก็บจากผู้โดยสารสำหรับที่เขาให้บริการท่าอากาศยานใหญ่ๆเนี่ยบางส่วนเพื่อจะเอามา
ตั้งงบประมาณอยู่แล้ว เชยเข้าไป
เพื่อให้ให้เกิดการพูดง่ายๆเหมือนเส้นเลือดฝอย เราต้องการเส้นเลือดฝอยเหล่านี้เพื่อจะหล่อเลี้ยงเส้นเลือดหลักในเส้นทางการบินหลักด้วยซ้ำไปครับ
โอ้โหอาจารย์และทีนี้ถ้าเกิดอาจารย์บอกมีสี่สี่ห้าแห่งเนาะ
ครับ
เราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นยังไงเพราะว่าทุกครั้งก่อนจะสร้างถ้ามันไม่มี paper ที่บอกว่า
ครับ
พี ดี มันดีเพียงพอ
ครับ
มันก็สร้างไม่ได้
ครับ
เป็นเป็นความผิดผู้ศึกษาหรือเป็นความผิดผู้ตัดสินใจหรือเกิดจากอะไรครับเพราะว่าถ้าอาจารย์บอกว่ามีใน pipeline อีกเยอะซึ่งซึ่งผมไม่ได้บอกมันจะ
ครับ
repeat นะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ
จริงอืม
มันก็อยู่ดีก็เสียสมมุติเอาแค่พันเดียว
อืม
มันก็อันนี้ก็สี่พัน
มันก็เยอะแล้วใช่ใช่
อ่า
จริง ๆ สิ่งสำคัญที่สุดในมุมของผมเอง คือแน่นอนช่วงการศึกษามันอาจจะมีปัจจัยหลายเรื่องเนาะ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ย จริง ๆ ภารกิจของหน่วยงานที่เป็นผู้สร้างโดยเฉพาะกรมท่าอากาศยานเนี่ย ถ้าชัดเจนว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่แค่สร้าง คุณต้องทำให้มันมีเที่ยวบินด้วย
อืมอืมอืม
ตรงนี้ถ้ามันการติดตามกลไกสำคัญคือการติดตามและประเมินผลเนาะ คือถ้าคุณสร้างเสร็จแล้วแล้วคุณพบปัญหาอย่างที่เราเราเห็นอยู่ว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคืออากาศยาน มันมีขนาดที่มันมีอยู่ทุกวันนี้มันใหญ่เกินกว่าจำนวนผู้โดยสารต่อวันหรือพีดีเมื่อกี้นี้
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นกลไกอย่างที่เรียนคุณวิทย์กลไกพื้นฐานสุด เช่นมันต้องมีการอุดหนุนการบินไหม
อืมอืมอืม
นะครับหรืออย่างกรณีอื่นๆ จริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างสนามบินใหม่ ตอนนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยกรมกรมโดยเฉพาะกรมท่าอากาศยานเนี่ยจะเห็นโครงการ ขยายความขีดความสามารถหลายโครงการ แล้วก็ใช้เงินหลายพันล้านด้วย เช่น การขยายหลุมจอด ทั้งๆที่เดิมสมมติมีอยู่แล้วหกหลุมนะครับ การที่มีหกหลุมแปลว่าอะไรในชั่วโมงเดียวกัน มีเครื่องบินมาใช้บริการถ้าไม่ถึงหกหลุมเนี่ยมันเหลืออยู่แล้ว
ถูกครับ
แต่ก็จะสร้างเพิ่มอีกกลายเป็นสิบหลุมสิบห้าหลุม
เขาใช้งบประมาณอีก
ใช้งบประมาณอีกหรือผมยกตัวอย่างโครงการล่าสุดเช่นโครงการท่าอากาศยานลำปาง
โอ้
ก่อนโควิดเนี่ยมีผู้โดยสารประมาณ สองแสน คนนะครับ
ครับ
ปัจจุบันปีสองพันหกสิบเจ็ดเนี่ยมีผู้มาผู้โดยสารอยู่แสนกว่าคนยังไม่ recover เลย แต่มีโครงการจะเพิ่มขีดความสามารถให้เป็น สามจุดสี่ ล้านคนแล้ว คือคือไม่ใช่แค่เรื่องสนามบินใหม่เท่านั้น แต่สนามบินที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้คือรัฐดูเหมือนว่าเราต้องการการลงทุน ต้องการการขยายโดยที่กลับมา อันนี้ตัวเลขเห็นเห็นเลยว่าผู้โดยสารเดิมมันยังไม่ถึงตัวเลขนั้น มันยังห่างตัวเลขนั้นอีกเป็นสิบปีอย่างเงี้ยแต่เรากำลังจะลงทุนในสิ่งซึ่งอีกเกือบ ยี่สิบ ปีเราถึงต้องการสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในช่วง สาม ปี ห้า ปีนี้ซึ่งเนี่ยมันสุดท้ายมันก็กลับมาอีกว่าอ้าวแล้วไม่ใช่แค่สนามบินใหม่ร้างละเราจะเริ่มเห็นสนามบินที่ถูกพัฒนาเพิ่มแต่ร้างบางส่วน
แต่ร้าง
เช่นอาคารใหญ่มากแต่เราจะเห็นการปิดไฟไม่ได้ใช้พื้นที่นี้ในบางส่วนมากขึ้นผมผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าหากทิศทางการตัดสินใจการลงทุนเรายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับ
โอ้โหนี่นี่คือคือต้องบอกว่ามาตั้งแต่ผลการศึกษานะครับเจ้าภาพการศึกษาเข้าไปสู่การเรียนหลายขั้นตอน
ครับ ครับ ใช่
ก็ยังไม่มีตาดวงใดที่สามารถที่จะสกัดได้เลย
ที่จะชี้ใช่ใช่
โอ้โหก็
ก็เป็นเป็นเป็นปัญหาที่สำคัญที่เราเราใช้งบประมาณจริงๆอย่างที่เรียนนะครับงบประมาณส่วนนี้ถ้าเอาไปเกิดกลไกการอุดหนุนนะกรมท่าเองก็จะมีสนามบินที่เราปิดๆไหมครับจะเริ่มมีเที่ยวบินแล้วจาก
ก็ อืม
สามหมื่น ห้าหมื่น แล้วมันก็โตไปเรื่อยๆจาก ห้าหมื่น ขึ้นมาเป็นแสนคนเราก็ไม่ต้องอุดหนุนในที่สุด
อืมอืม
ครับ
พูดง่ายคือแทนที่จะลงกับอิฐหินปูนทราย
ครับ
และการก่อสร้างเชิงโยธาแต่เพียงอย่างเดียวจริงๆแล้วการบินสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยหลายมิติด้วยเงินเดียวกัน
ครับ ในบทส่งเสริมใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับอ่ะผมถือว่าวันนี้เนี่ยเรามามีข้อมูลเพื่อที่จะได้เป็นอาหารสำหรับสมองในการเทียบพิจารณาจอบต่อไปในกรณีที่เกิดว่าจะมีการใช้งบประมาณว่าในเรื่องการสร้างสนามบินเพิ่มเติม
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าดีก็เดินหน้าไปแต่ก็ต้องมากลับมาทบทวนว่าที่ผ่านมามีประสิทธิภาพไหม
ใช่ ครับ อืม
ถ้าไม่มีแล้วเราควรจะทำอะไรต่อไป
ใช่ใช่
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเปิดโลกทัศน์มากๆขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม ขอบคุณครับคุณวิทย์ครับ
สมชื่อนวทัศน์เลยนะอาจารย์นะ
ครับผม
ฮะอ่ะนั่นก็เป็นเศรษฐกิจติดบ้านประจำวันนี้นะครับและถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีความสนใจเรื่องราวทางเศรษฐกิจแบบนี้ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud